สวัสดีครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงเอว 51 นิ้ว 51 นิ้ว
51 นิ้ว
ให้เหลือ 46 นิ้วครับ เก็บเข้าไป 5 นิ้ว คือการรีเซ็ตทรงใหม่นั่นเองครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ
ครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับก็เห็นรีวิวของช่างหนึ่งเนาะจากใน YouTube ในช่องออนไลน์สื่อออนไลน์ของช่างหนึ่งทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น TikTok หรือว่าจะเป็น LINE นะครับหรือว่า Instagram ของช่างหนึ่งนะครับมีรีวิวของช่างหนึ่งให้ชมกันครับว่าให้ลูกค้าตัดสินใจเข้ามาใช้บริการตัวนี้จะต้องเก็บเข้าประมาณ5นิ้วก็คือช่างหนึ่งวัดดูแล้วมัน51อ่ะจะต้องเก็บให้เหลือประมาณ46ลูกค้านำแบบมาด้วยนะครับช่างหนึ่งก็เลยวัดจากแบบที่ลูกค้าบอกว่าน้ำหนักลดไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องรีเซ็ตทรงใหม่ทั้งตัวครับงานนี้ก็มีเก็บเอวไล่ทรงต้นขาหัวเข่าความยาวปลายขามีการตัดต่อปลายขาด้วยนะครับช่างหนึ่งก็จัดเต็มให้เลยนะครับลูกค้าไปสวมใส่ได้แบบพอดีตัวคือลูกค้าตอนนั้นลูกค้าอ้วนกว่านี้เยอะมากแล้วก็เป็นซื้อตัวใหญ่มาแล้วก็ตอนนี้ผอมลงเยอะนะครับก็ดีครับสุขภาพดีด้วยนะครับเหลือ46นิ้วเนี่ยช่างหนึ่งก็ทำการคำนวณเนื้อผ้าให้ใหม่หมดจดเลยนะครับขาจะไม่บิดไม่เบี้ยวเพราะฉะนั้นลูกค้าเอาไปใส่แล้วจะหล่อนะครับหล่อขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยเพราะว่าช่างหนึ่งรีเซ็ตทรงใหม่นั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือทำการตัดต่อปลายขาให้ครับก็ช่างหนึ่งจะเย็บแบบตะเข็บแบบแจ่มๆนะแน่นๆทนๆให้ลูกค้าทุกคนทุกท่านถ้าเข้ามาใช้บริการนะครับช่างหนึ่งก็จะจัดเต็มให้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับขอบคุณมากๆที่ลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการเป็นไงตะเข็บแจ่มไหม เท่สุดๆครับตัดต่อครับ งานสไตล์ช่างหนึ่งครับแอดไลน์ติดต่องานได้ที่ 081-397-7955 ช่างหนึ่งยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยครับอันนี้เก็บแล้วนะ รีเซ็ตทรงแล้วนะ เนี่ยรอเลยครับคือมันเหลือเอว46ก็คือค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะแต่มันตัดออกไป5นิ้วคิดดูสิจะต้องคำนวณเนื้อผ้าใหม่หมดเลย ขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเช่นใหม่นะครับติดตามชมรีวิวหน้าใหม่ของช่างหนึ่งว่าจะทำกางเกงหรือเสื้อหรืออะไรนะครับก็เข้ามาชมกันได้แล้วก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งนั่นแหละ 0813977955 เพิ่มเบอร์มือถือของช่างหนึ่งเข้าไปในมือถือของคุณลูกค้าไลน์ก็จะเด้งขึ้นว่าช่างหนึ่งนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย